โบ๊ะ โบ๊ะ โบ๊ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย สิงโตมา
Robotic, hypnotic, robotic, rock your body, hypnotic.
เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราไปอยู่กันในเกมแท่งแห่งโชคลาภ Let's go แล้วผมวันนี้เรามาทุนที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมอ่า เริ่มเบ็ดที่เท่าไหร่ดีเอาสัก เอาสักเฮ้ยสามร้อยหกร้อยเลยไปเยอะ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 ไปเอาหกสิบก่อนหกสิบหกสิบก่อนเบาๆ เบาๆไปก่อนไป Let's go เป็นไงดอกแรกก็เชิดสิงโตซะละ เราไปเต็มที่ร้อยแปดสิบ เราไปกันต่อแล้วอืมได้อะไรอ่ะโชคลาภวายมาโอเคหมุนซ้ำ เอาแปะออกได้นะแปะเอาสวยเอาเมื่อกี้ได้แปะเนาะโอ้โห เมื่อกี้ ไม่โผล่เลยทีนี้ ไม่โผล่เลยเหรอ เออมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเว้ย เฮ้บ เฮ้บอุ้ยอุ้ยสวยเชิดสิงหน้าสิงโตมา อือหือชอบอ่ะ ชอบอ่ะ เรารับไปเต็มๆอยู่ที่ หนึ่งพันสามนะผมโอ้โห เอาว่ะสิงโตแม่มาว่ะมา ไปต่อครับผม รับเต็มอยู่ที่สองร้อยสิบหกครับผมไปกันต่อดีฮะ ป้องนี่ไงอาแปะมาอาแปะมา อุ้ยโอ้โหเกือบเต็มกราฟ เกือบเต็มกราฟ โอ้โหอาแปะแปะให้โชค แต่แต่ให้แต่ให้สักห้าร้อยเลยเหรอ ให้ห้าร้อยเหรอ แปะให้โชคห้าร้อยเอง ให้เยอะกว่านี้ไม่ได้เหรอ ไปครับผม อีกห้าที ป้องอือหือแล้วตัวเคมาอย่างนี้ เคมาอย่างนี้ เรารับเต็มๆอยู่ที่ อุ้ยหนึ่งพันสอง เอาแปะมาอีกแล้ว แปะมาอีกแล้วไปดีครับอย่างนี้ก็ไปดีครับ เออ โบ๊ะ โบ๊ะ โบ๊ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย สิงโตมา เยอะไปเปล่าเกือบเต็มกราฟ เกือบเต็มกราฟไล่ไปหมื่นกว่า อือหือ ขออนุญาตเพิ่ม bet เลยแล้วกัน ร้อยแปดสิบเลยนะร้อยแปดสิบเลยนะ หูถ้าสิงโตมาเอาจัดอะ เอาจัดอะ ไป ไป สวยอะแปะมาอีกกูแล้วสิงโตได้ไหมสิงโตได้ไหม โอ้ จบเลย ถ้าแปะไม่มานี่สิงโตมาแล้วนะ โบะ โอ้แปะมารัว แปะมารัวจัด แปะมารัวจัด เราเต็มๆอยู่ที่ สองพันแปดครับผมโอ้โห สี่พันโอเคโอเคถือว่าโยนหยวนกันได้อยู่อ่ะผมพอสิบทีแบบเทอร์โบไปสุดท้ายไป โอ้ยมาว่ะสิงโตออกบ่อยเจ็ด ใจเยอะเนี่ยน่าใจเยอะเนี่ยออกบ่อยจัดเลย อือรับมาสามพันหกแล้วผมไปกันต่อ ไปเฮ้ยเฮ้ย ขออนุญาตพอ ขออนุญาตพอเลย โอ้โห มาขนาดนี้ ขออนุญาตพอเลยนะครับผม สิงโตมาเกือบเต็มกราฟอย่างเงี้ยหลายรอบเลยอะ มากับโดนจริงอะแปะ โอ้ สามหมื่นสี่เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับใครที่ชอบชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ